นี่แหละค่ะทุกคน พ่อหนูเอง มาอีกแล้ว งานประจำ อายุก็ปูนนี้แล้ว ไม่คิดที่จะพักบ้างเลย ทำงานหนักมาทั้งชีวิต ส่งหนูเรียนจบปริญญาตรี โรคประจำตัวก็เยอะ เบาหวาน ความดัน หัวใจ เป็นทุกอย่าง วันๆก็ไม่คิดจะไปไหนหรอกค่ะ อยู่แต่ไร่ อยู่แต่สวน และนี่ก็เป็นกิจวัตรประจำวันของพ่อ พ่นยาฆ่าแมลง สูบดมสารเคมีทุกวัน อย่างที่ทุกคนเห็นละค่ะ แต่พ่อก็ไม่เคยบ่นว่าเหนื่อยเลยสักครั้ง พ่อกลับมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง แต่ทุกคนไม่ต้องเป็นห่วงไปหรอกนะคะ หนูมีตัวช่วยที่ดีสำหรับพ่อหนู นั่นก็คือ อัลฟาฟาพลัส เป็นตัวช่วยที่หนูไว้วางใจมากที่สุด เนี่ยทุกคน ทุกคนรู้หรือไม่ว่าโมเลกุลของอัลฟาฟาพลัสและเม็ดเลือดแดง เป็นโมเลกุลที่คล้ายกัน เมื่อเม็ดเลือดแดงจับตัวกับอัลฟาฟาพลัสจะทำให้เม็ดเลือดแดงแข็งแรงขึ้น และยังทำให้เม็ดเลือดขาวทำงานได้ดีขึ้น ทำให้ต่อสู้กับเชื้อโรคต่างๆได้ดี อีกทั้งยังช่วยทำให้พลาสมาเซลล์แข็งแรงขึ้นไปอีกด้วย และยังสามารถต้านทานโรคต่างๆ เช่น โรคเบาหวาน โรคหัวใจ โรคเลือด โรคเกาต์ และโรคมะเร็งเป็นต้น